ซาร่าเอาของไอ้นี่มาใช่ไหมคะ
สามในกุ้มค่ะนุริยะค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์รายการ เดอะ โชเซ่นวัน ค่ะ และเป็นผู้ประกาศข่าวของยาตีมทีวีด้วยค่ะ
ปัดจะเลือก
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเป็นพิธีกรรายการในเชิญเส้นวันค่ะ
ชื่ออะไรคะ
นี่ค่ะ
ชื่อจัสมินค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ค่ะ อเมริกุมค่ะ
นุ้ยไหนไฟแรงเฟอร์
นุ้ยไหนไฟแรงเฟอร์ตากล้องค่ะ ปกติไม่ออกหน้ากล้องนะคะเนี่ย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะลีนาค่ะ
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญจากเทป
เชิญ <laughs> จากจำไม่ได้
เทปเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
จำไม่ได้
<laughs> วันนี้มาทำอะไรคะ
import มา
วันนี้มางานแต่งงานน้องซาร่าค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นงานแรกอะนะ
งานนิกะ
ที่ได้มามีโอกาสมาร่วมงานของพี่น้องมุสลิมเป็นงานแรกเลยรู้สึกตื่นเต้น
อันฮามดุลิลลา
พี่การ์ตูนหนูถือให้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงณบริเวณที่จัดงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันเนาะ อ่าตอนนี้เจ้าสาวมาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาเจ้าสาวกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอเจ้าสาวแล้วนะคะ ก็อยากจะขออวยพรให้เจ้าสาวเนี่ย
ค่ะ
ขอให้เราคุ้มครอง แล้วก็ให้กิจการต่างๆที่จะทำในครอบครัวต่อไปเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมมีซาร่าน้อยไวๆเนาะ
กอดกันกอดกันหน่อย กอดกันหน่อยทุกคน
ดีใจไหมคะ
ขอบคุณมากดีใจมาก
อืม สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นไงวันนี้
ก็วันนี้ปกติเป็นคนสัมภาษณ์เนาะแต่ว่าวันนี้เป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์ มันก็รู้สึกแบบว่าแปลกแล้วก็รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์มากที่พี่การ์ตูนมา เพราะว่าไม่คิดว่าจะมามาจากเชียงใหม่เลย ดีใจมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ทีมงานมา
ไม่
ค่ะก็ขอให้มีความสุขในชีวิตคู่ อยู่ด้วยกันก็แบบว่า จะมีความสุขราบรื่น ใช่ราบรื่นไม่มีอุปสรรคเนาะแล้วก็มีเบบีเร็วๆจะได้ไปช่วยเลี้ยงหลาน
แล้วก็